กุ้งอบวุ้นเส้นกุ้งอบวุ้นเส้น อ่า สองหม้อพร้อมกันเลย นี่ อ่าอยู่ในนี่ก็มีหอมแดงกระเทียมรากผักชีหมูสามชั้น อ่าเห็ดหอมขิงอ่าแล้วก็พริกไทยแล้วผมก็ได้ใส่ อ่าน้ำมันงาลงไปแล้วก็เนยเนยใส่ลงไปแล้วคนไทยให้ อ้าวหลังจากนั้นก็ไดีใส่น้ำซุป อ้าวใส่น้ำซุปแล้วก็ ซีอิ๊วดำแต่งสี ให้น้ำเดือดเลย อ่าหลังจากนั้นก็เติมเรากินไปนิดนึง เรากินไป เดี๋ยวเส้นก็ยุบลงไปเอง แล้วก็ปรุงเลยครับ ซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อนหัวโต น้ำตาลทรายสอง อ่าสองช้อนชาเด้อน้ำตาลทราย แล้วก็ชูรสหนึ่งช้อนชา น้ำมันหอยหนึ่งช้อนหัวโต อ่าแบบนี้เลย <laughs> ยากจังหน่อยผมมีคนทายให้ ออเดอร์เขาหลายอ่าลูกน้องบ่ว่าง หลังจากนั้นก็ไดิตัดเส้นเลยครับนี่ผมเอากรรไกรลงตัดเลยตัดข้าหม้อเลย นี่ ตัดข้าหม้อไปเลย นี่ละแบบนี้ละ แล้วก็ใส่ อ่าต้นหอมก็ขึ้นช่ายลงไปก่อน ต้นหอมกับขึ้นช่าย กดลงไป พอ น้ำลดลงเส้นก็สิอืดขึ้นมาพอดีแล้วครับ อ่าอย่าไปคิดว่าเขาใส่น้ำหลาย เพราะว่าถ้าน้ำบ่หลายเส้นสิบ่นุ่มบ่เหนียวเพราะว่าเส้นตัวนี้เป็นเส้นสดๆหลังจากนั้นก็ปิดฝาหม้อไว้ก่อนครับ อ้าวใกล้ได้แล้วครับนี่กุ้งนี่ให้สามตัวนะครับตัวใหญ่ๆเลยสามตัว นี่แหละเดี๋ยวน้ำลดลงอีกนิดนึง เดี๋ยวผมก็จะออกละ อ่า คิดไว้ก่อน ใส่เนี่ยตรงไม้ขาวๆตรงกลางนี่ อ่าเทลงไปเลยเรากิน กินหอมของเรากินก็สิออก อ่าหลังจากนั้นเขาก็เสิร์ฟได้เลย นี่ละ แบบนี้เลย นี่เลยครับนี่สองหม้อ นี่สองหม้อสวยๆเลย อ่าพร้อมเสิร์ฟแล้วครับเอามาเร็ว